สื่อจงเฟิน สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วกับสื่อจงเฟินวันนี้สื่อจงเฟินจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนุ่มตีหน้าหล่อที่พร้อมจะขยี้หัวใจฝอๆให้พองโต เขาคนนั้นก็คือออฟจุมพลนั่นเอง หนุ่มหล่อโบบะขี้เล่นมาดกวน แต่ ภายใต้ความขี้เล่นนั้น ใครจะรู้ว่าความฝันอันสูงสุดของเขาก็คือ การได้เป็นหมอกระดูก เขาจะทำตามความฝันได้หรือไม่นั้น เราไปทำความรู้จักกับ 10 เรื่องสุดว้าวของหนุ่มคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะ เรื่องที่ 1 หนุ่มออฟมีชื่อจริงว่า จุมพลอดุลกิติพร เกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม พศ 2534 ส่วนสูง 180 เซนติเมตร น้ำหนัก 53 กิโลกรัม เรื่องที่ 2 หนุ่มออฟนั้นมีพี่น้อง 3 คน พี่ชาย 1 คน และมีพี่สาวอีก 1 คน โดยหนุ่มออฟเป็นน้องสุดท้องของบ้านอดุลกิติพรนั่นเอง เรื่องที่ 3 หนุ่มออฟจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร เรื่องที่ 4 ความสามารถพิเศษของหนุ่มออฟนั้น เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะหนุ่มออฟเป็นถึงดีกรีนักกีฬาสุดหล่อ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล เทเบิลเทนนิส ก็ถูกหนุ่มออฟคว้าเหรียญรางวัลมาหมดแล้ว เรื่องที่ 5 หนุ่มออฟนั้นเป็นคนกตัญญูมากๆ เพราะความฝันในวัยเด็กของเขาก็คือ การได้เป็นแพทย์ด้านกระดูก เนื่องจากคุณพ่อและคุณแม่ของออฟนั้นมีปัญหาทางด้านกระดูก ก็เลยอยากที่จะเป็นแพทย์ทางด้านนี้เพื่อรักษาพวกท่าน แต่เมื่อโตขึ้น หนุ่มออฟพบว่าตัวเองชอบทางด้านนิเทศ จึงทำให้เขาเลือกเดินทางสายนี้ เรื่องที่ 6 หนุ่มออฟเข้าวงการบันเทิงได้ด้วยวีรกรรมสุดแสบ จากการที่หนุ่มออฟไปแกล้งเพื่อนคนนึง ซึ่งเผอิญเพื่อนคนนั้นเป็นลูกศิษย์ของคุณ X ผู้บริหาร GMMTV และในตอนนั้นเอง คุณ X กำลังมองหาพิธีกรรายการ Five Live Fresh อยู่พอดี ก็เลยได้ชักชวนหนุ่มออฟเข้าไปเป็นพิธีกรร่วมในรายการ เรื่องที่ 7 ในปี 2559 หนุ่มออฟจุมพลได้แจ้งเกิดจากซีรีส์เรื่องรุ่นพี่ Secret Love ตอน Puppy Honey สแกนหัวใจนายหมอหมา โดยหนุ่มออฟนั้นรับบทเป็นปิ๊กได้เล่นคู่กับกันอรรถพันธ์กับเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนให้ชวนจิ้น และด้วยเคมีที่เข้ากันเข้ากันของทั้งสองคน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคู่จิ้นสุดอินฟินแห่งปีเลยก็ว่าได้
พอพอ
ไป
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
เอ้ย พี่ปิ๊ก
ทำไม เอา
อย่าอย่า
เรื่องที่ 8 ด้วยกระแสที่ดังถล่มทลายทำให้มีซีรีส์ภาคต่อแยกออกมาอีก ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่อง Secret Love Puppy Honey ภาค 2 ต่อมายังมีซีรีส์เรื่อง Our Sky อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น และอีกเรื่องที่สาดความจิ้นให้ฟินกันไปเต็มๆ ก็คือเรื่อง Theory of Love ทฤษฎีจีบเธอ
เบาๆหน่อยดี โอ๊ย
เรื่องที่ 9 หนุ่มออฟนั้นยังมีสรรพนามใช้แทนชื่อตัวเองว่าปะปีอีกด้วย ความเป็นมานั้นมาจากการที่ออฟกันโด่งดังจากซีรีส์เรื่อง Puppy Honey ทั้งสองเลยอยากตั้งชื่อตัวเองให้คล้องจองกับชื่อซีรีส์
บ๊ายบายป๊าปี
เรื่องสุดท้าย นอกจากการแสดงจะโดดเด่นนั้น หนุ่มออฟก็ยังมีผลงานเพลง ไม่รักไม่ลง ร้องคู่กับหนุ่มกัน ที่ฟังแล้วจะรักจนหยุดหายใจเลยทีเดียว
ห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักทำหน้าแบบเนี้ยไม่รักไม่ลงหรอกยากเลย
จบกันไปแล้วกับเรื่องสุดว้าวของหนุ่มออฟจุมพล เรียกได้ว่าทั้งความหล่อความทะเลนของหนุ่มออฟนั้น ใครหลงเข้ามาดูจะต้องโดนตกไปตามๆกันอย่างแน่นอน และผลงานล่าสุดที่ต้องจับตารอกับเรื่อง Midnight Motel แอปลับโรงแรมรัก กับเรื่องรักลับของคนกลางคืน เท่านั้นยังไม่พอ หนุ่มออฟยังได้แสดงในซีรีส์คืนนับดาว ที่เป็นโปรเจกต์เซอร์ไพรส์สุดพิเศษของ GMMTV อีกเช่นกัน เรื่องราวทั้งสองจะสนุกสุดมันอย่างไรนั้น เรามารอติดตามกันทั้งสองเรื่องเลยดีกว่าค่ะ EP หน้าอยากให้สื่อจงเฝิ่นเปิดประวัติใครอีก อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้ไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องหันไม่ต้องมองได้ปะ แบบใจคอไม่ดี
เป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ หรือว่าใครมีศิลปินในดวงใจที่อยากจะป่าวประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ เราอ่านอยู่นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สื่อจงเฝิ่น